โอเค วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมาทำการ protect code C# หลังที่เรา compile เป็น EXE หรือว่าเป็น library file DLL ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ป้องกัน 100% แต่มันก็สามารถที่จะยื้อซื้อเวลาที่โดนเอาไป refactor หรือว่า revert กลับมา ก็มันไม่มีอะไรกันได้100%อยู่แล้วไง แต่ว่าเราสามารถที่จะซื้อเวลาให้แบบแกะได้ช้าลงอ่ะ ดีกว่าเร็วเลยทีเดียวอะไรประมาณเนี้ยเรามาดูกัน อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมที่ผมได้เขียนเอาไว้นานนะสักปีกว่าแล้วแหละ เดี๋ยวรอมาดูกัน อะไรอ่ะ <laughs> มีการรีเซ็ตด้วย อ่ะ นี่คือโปรแกรมเนาะ เป็นโปรแกรมธรรมดาที่แบบแปลงไฟล์ PDF เป็นรูปจากรูปเป็น PDF อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่ให้ดูตัวอย่างก่อนนะ โอ้โหอะไรวะนะทำอะไร วิบวับจังเลยวะ <laughs> โอเค พอเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหม คราวนี้เราจะป้องกันยังไง ก็ไปโหลดโปรแกรมนี่เลย .NET Reactor อ่านถูกไหมไม่รู้ ก็ลองโหลดมาก่อน เมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งก่อนเนาะ โอ้มีการ test ด้วย ปิดไปก่อน ไม่ save อ่ะ แล้วก็จะเปิดมาหน้าตาประมาณนี้ UI สวยงาม เหมาะสมกับอดีต ก็ UI เหมือนอดีตนะ เป็น Windows Vista นะ คล้ายๆ <laughs> เฮ้ย นอกเรื่องแล้ว โอเค เฮ้ย อย่าย่อสิเพื่อน หมดกันความงาม ไม่เป๊ะ อารมณ์เหมือนได้คิดเลย เฮ้ย หน้าจอมันไม่เท่เลย แล้วก็ลากมาใส่เลย เรียบร้อย นิ่ง เสร็จแล้ว เราก็จะเพิ่ม สามารถเพิ่มได้นะไอ้ตรงเนี้ย ในส่วนนี้ก็คือเราสามารถเพิ่มไฟล์ DLL แต่ในที่นี้โปรแกรมของผมมันไม่มีไง มันเป็น exe ไฟล์เดียวเลย จากนั้นมาติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กด protect รอโอเค เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อโปรแกรมของเราตามด้วยซอสนะ เข้าไปดูสิ แล้วก็จะได้มาเหมือนเดิมเลย ขนาดไฟล์มากกว่านิดนึงเนาะ ลองเข้าไปสิ นี่ ตัวฟรีอย่างเงี้ยนะ มีเครดิตด้วยให้ชิบหาย โอเค เหมือนเดิม นี่ มีเครดิต เข้ามาข้างใน อ่ะ อุ้ย <laughs> ไอ้โปรแกรมไม่เสร็จทีดีกว่า อ่ะ โอเค เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม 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 แล้วมัน protect ยังไงวะ เรามาดูข้างในมันดิ มาดูข้างในมันก่อน เอาตัวที่ยังไม่ protect เนาะ ดึงเข้ามา มาดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร โว้ย มีเชี่ยอะไรเนี่ย เยอะแยะเลยเห็นปะเรา include อะไรบ้างเข้ามา มี method อะไร โอ้ เห็นโค้ดหมดเลย code generate ฮะ โมเดล โอเค โอ้โห เห็นไหม เห็นยันภายในเลย อ้าว เมื่อกี้เข้าตรงไหนละ ตรงนี้เนาะ add folder แล้วกัน เห็นปะ เห็นยันโมเดลเลย เมื่อกี้โมเดลมีอะไรบ้างก็ชัดเจนทุกอย่าง มีการ add เป็น list นู่นนี่นั่น อะไรก็ไม่รู้ เขียนไปเยอะแยะ นี่คือแบบว่ายังไม่มีการ protect เนาะ แล้วเราก็เอาไฟล์ที่เรา protect เมื่อกี้มาใส่ มาดูว่ามันมีอะไรข้างใน เมื่อกี้เราเข้าไปที่ group image da นี่มันกันแล้วเหรอ มันกันแล้วใช่ไหม แล้วทำไม มัน กันแล้วเหรอ อ๋อนี่ไง ก็ถือว่ากันในระดับแบบ ก็พอใช้เนาะ <laughs> เฮ้ย กันนี่ไงเห็นไหม add folder add file add model มี generate directory folder new folder อะไรเนี่ย แล้วเราก็มาดูข้างล่างนะ ที่ protect ก็คือแบบ เราไม่เห็นชื่ออะไรไม่รู้เห็นไหม มัน encode ชื่อเอาไว้อะ ก็ถือว่ากันได้นิดนึง แล้วก็ตัวแปร เห็นไหมตัวแปรอะไรเนี่ย slash u 0020ที่มันอะไรวะเนี่ย เห็นไหมว่าเราก็งงว่าเฮ้ย มันอะไรอ่ะ มึงเอาไปบวกเหรอ ไม่เท่ากับอะไรวะเนี่ย boolean อะไรวะ แล้วก็เกิดการงงเกิดขึ้น อะไรนี่ คาร์ดชื่ออะไรเนี่ย what เฮ้ย ของจริงว่ะ เห็นปะ ก็พอได้ protect ได้นิดนึงว่ามันนี่มันโมเดลเหรอ เฮ้ย นี่กูยังไม่รู้นะอะไรโมเดลใช่ไหมนี่ โมเดลเหรอ ไม่ใช่ ไอสัตว์กูเขียนยังงงเลย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย มี enum ด้วย เห็นปะนี่เห็นไหมนี่คือการ protect ของเขาคือว่าก็ พอได้เสียเวลาดูพักใหญ่ๆแล้วว่าอะไรเนี่ยมึงเอาไว้คูณเป็น pointer เหรอ เอ้ย ไอสัตว์นี่มัน C++ นี่อะโลเวอร์วะเนี่ย <laughs> เอ้ย เห็นปะก็ค่อนข้างที่เสียเวลาในการนั่งอ่านนะ แต่มันก็มีตัวแปรบางตัวแปรที่ไม่สามารถที่จะ encode ได้ อย่างเช่นอันนี้อาจจะเป็นของ Windows นะ Directory เนี่ย เราอาจจะไม่สามารถเนาะอาจจะเป็นโปรแกรมฟรีด้วยแหละ เพราะว่าที่โหลดมานี้มันก็เป็นตัว demo ก็ได้ในระดับหนึ่ง มันก็ไม่ นะไม่ค่อยดีเป็นตัวฟรีนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับคนที่จะเอาไปใช้ก็ พอแนะเป็นแนวทางได้ว่ามันสามารถ ที่จะ protect ได้ protect ได้ แต่ว่าถ้าหาตัวฟรีก็จะ noob นิดนึง ถ้าเสียตังค์อาจจะดีกว่านี้ก็ได้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้เสียตังค์อะไร คือแค่เอามา test ให้ดูว่ามันก็กันได้เฉย นะโอเคขอบคุณครับผม